มาอัปเดตสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กันวันนี้อยู่กับผมสุภวิทย์สงวนเลิศฤทัยครับช่วงนี้ใคร plan เอาไว้ว่าจะไปเที่ยวน้ำตกคงต้องพักแผนเอาไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในบางพื้นที่อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากได้อย่างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งปิดน้ำตกไปถึงสองแห่งด้วยกันครับคือน้ำตกแม่สาและน้ำตกตาดหมอกเนื่องจากเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาเกิดน้ำป่าไหลหลากบริเวณน้ำตกแม่สาที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ในพื้นที่ดูแลของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยสภาพน้ำเป็นน้ำสีน้ำตาลแดงเข้มนะครับแล้วก็มีดินโคลนปะปนอยู่ด้วยไหลเชี่ยวกรากเลยและน้ำนั้นก็ค่อนข้างลึกบางจุดนั้นลึกถึงสองเมตรครับทางเจ้าหน้าที่จึงสั่งปิดบริการท่องเที่ยวในพื้นที่น้ำตกแม่สาจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกตินอกจากนี้ยังสั่งปิดบริการน้ำตกตาดหมอกด้วยเนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่เส้นทางน้ำเดียวกันนั่นเองครับโดยในวันนี้ไม่มีรายงานผู้ได้รับอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากนะครับและเจ้าหน้าที่ของอุทยานจะเฝ้าระวังดูระดับน้ำและรายงานผลน้ำอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนฝนที่ตกอย่างหนักก็ทำให้น้ำโขงนั้นสูงขึ้นจนเอ่อล้นท่วมในจังหวัดเลยนะครับจึงได้ประกาศให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยแล้วสามอำเภอด้วยกันคืออำเภอปากชมอำเภอเชียงคานและอำเภอเมืองเลยรวมเก้าตำบลยี่สิบเก้าหมู่บ้านกระทบบ้านเรือนยี่สิบเจ็ดหลังครับประชาชนได้รับความเดือดร้อนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครอบครัวอีกทั้งพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายด้วยมูลค่าความเสียหายนับแล้วก็เสียหายราวหนึ่งล้านบาทครับ และเรามาอัปเดตสภาพอากาศในวันนี้กันบ้างนะครับ ร่องมรสุมที่พาดผ่านนะครับได้เลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศไทยตอนบนเหนือขึ้นไปนะครับได้แก่ประเทศเมียนมาลาวและก็ประเทศเวียดนามครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ปกคลุมอยู่ที่ทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยก็จะทำให้ประเทศไทยในตอนนี้มีฝนตกหนักน้อยลงครับจุดที่เฝ้าระวังก็คือช่วงของทะเลอันดามันยังคงมีคลื่นลมแรงอยู่นะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองเมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเอาไว้ด้วยครับนอกจากนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังได้แจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักทั้งหมดแปดจังหวัดด้วยกันครับได้แก่จังหวัดหนองคายบึงกาฬอุทัยธานีชัยนาทบริเวณภาคกลางส่วนภาคใต้ที่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักในช่วงนี้เอาไว้ด้วยแล้วก็อยู่ห่างจากสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเอาไว้นะครับและเรามาอัปเดตสภาพอากาศรายภาคกันครับ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรครับส่วนภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบส่วนมากก็จะอยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรครับห่างฝั่งไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร และทั้งหมดนี้คือสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ